โอมมหาระรวย มหาระรวย 32 ควาย ยังไงต่อไม่รู้ คาถา
33 ควย
33 ควย
ลุมล้อม
ลุม หีลุมล้อม เอามาดิ
อันนี้ไม่ใช่อ่ะ นี่ปึ้ม
นะ ปึ้ม
อันนี้จะเพี้ยนไปนิดนึง
เอานั่นมา เอานั่นมา เอานั่นมา
ใบนั่นน่ะ
เออ
ใบอะไรอ่ะ
ได้มา ได้มา มันมา ได้มา มันมา
ในหนังสือ ใน
ตั้งนะโมสามจบ โอม มหาระรวย รวยรวย 32 ควาย หีหอมตอม ค้าขายดี แหกหีกลับบ้าน ใครหยิบแล้ววาง ควายช้างตอก ใครหยิบแล้วเอาออก ควายช้างทิ่ม โอมเพียงร่ำรวย ร่ำรวย
ควายช้าง
ควายช้างทิ่มนะ ร่ำรวย ร่ำรวย อันนี้
หลวงพ่อนั้นพูดว่า
นะ
ใครหยิบแล้วไม่เอา กระเด้งกระเด้าสามตี
เออ อันนี้เป็นร้านเสื้อผ้าเปิดใหม่เนอะ ทุกคน FC ทุกคนทุกท่านเลย เป็นร้านเสื้อผ้ามือสองเปิดใหม่ อย่าอยู่ใจกลาง
มือหนึ่งทั้งมือสอง
มือใหม่มือสอง
เป็นมือใหม่แล้วก็มือค้างสต็อกเฉยๆ แล้วไม่ใช่มือสอง เป็นเสื้อผ้าค้างสต็อกนะครับ อยู่ที่ตลาด อยู่ที่ตลาดตั้งจิตอนุสรณ์เนี่ย หรือว่าเขาเรียกว่าตลาดล่าง มันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงสี่แยกไฟแดงนะครับ สี่แยกไฟแดง ตรงข้ามกับร้านอุดมเภสัชนะฮะ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นะ ถูกทุกตัว แล้วก็รับเช็คดวงไพ่ป๊อก ยิปซี ลายดูลายมือ 99 บาทนะ ดูจากหน้าร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะครับ นะ คุณหมอชัยโยนะฮะ นะ ก็เข้ามาช่วยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ดูแลในเรื่องของการค้าขาย ช่วยกันทำมาหากิน ในสายปฏิบัติตนดี ปฏิบัติตนชอบ อยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะ ขอบคุณมากครับ ยังไงก็เชิญนะครับ เชิญทุกท่านทุกคนนะครับ ถ้ามาเป็นคนแรกของร้านทุกวันเนี่ย ก็จะมีลดล้างสต็อกให้ ทั้งลดทั้งแจกให้ด้วยนะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลย สำหรับลูกค้าท่านแรกนะครับผม ขอบคุณครับ